อีก2หมุนว่ายังไงโอ้ยดอกนี้1728ยังไงลูกอีกนิดนึงวายชักมา3ตัวยังไงคะเอได้แน่นอนแล้วนะ scatter ยังไงลูกยังไง เอ้ย2268ยัง
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อยากรู้ใช่ไหมเจโซตัวจริงเป็นใคร add มาค่ะทั้ง Facebook และก็ไลน์ไปเรียกพ่อแม่มา add ด้วยไปเลยเร็วๆไปเอาไปสิไปเรียกพ่อแม่มาด้วย อย่าช้าเร็วๆ ก็ไม่อยู่กับหน้าเกมไคเช่นนะครับทุกคนไม่ได้มากันนานมามากแล้วเนาะ วันนี้ก็มาเหล่ามาแปะกันหน่อยนะคะกับ ลัคกี้รอบเช้านะทุกคนนะ รอบเช้าหลังใหม่นะครับ ของอีเจ จัดแปะกันสักหน่อยวันนี้ พาทุนกันมา 3,000 เราจะมาเป็นสาย free spin การขอ auto กันที่ bet 20สัก30 รอบนะคะเช็คไลน์กันก่อนนะ การเช็คไลน์นะครับไม่จำเป็นว่าการอัตราการจ่ายนะเราจะต้องได้กำไรนะ เพียงแต่ว่า อัตราการจ่ายของเกมค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆใน30 รอบ ถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้ เปอร์เซ็นต์ไว้แปะ เปอร์เซ็นต์ที่เราซื้อฟรีแล้วมันจะได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ เกมมันจะไม่ตึงเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นดังที่ ทฤษฎีที่ได้กล่าวไปข้างต้นหรือเปล่าเนี่ย นี่เราหมุนมาก็ จ่ายเกือบทุกรอบนะทุกคน ถึงจะจ่ายน้อยแต่ก็จ่ายนะคะ ก็เดี๋ยวหมดรอบแล้วเราซื้อฟรีกันเข้าดู ดูว่าจะได้ไหม <sighs> โอ้ยไม่ตัวจังเลย รับสมัครผู้ชาย1อัตราค่ะไว้สำหรับนวด <laughs> ยังไงลูก หมุนหน่อยอ่ะพอบอกว่าจ่ายนะคะนิ่งเลยนะ ยังไงต่อไหม ฮึซึบ ทุน 3,000 ของเรานะคะเราสามารถที่จะแบบปั่นเล่นๆปั่นเผื่อเข้าสัก 1,000 ก็ได้เราสามารถเหลืออีก 2,000 ไว้สำหรับการซื้อ free spin ก็ยังได้นะ ส่วนมากเจ๊ก็จะพามาประมาณ 2,000 3,000 นะคะถ้าไม่ได้มาแบบปั่นเนาะ ถ้ามาเป็นสาย free spin ก็จะพามาไว้กันเหนียวนะ อัตราการจ่ายข้างนอกจ่ายค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ ยังไงลูกไหว้ชักมาดอกนี้ยังไงลูกไหว้วิบวับค่ะ วิบวับค่ะ มีแถมไหมก่อนจบ เอาจะเฮ้ย อ๋อ scatter ยังไงลูก scatter ว่าค่าของฟรี รอบสุดท้ายพอดีเลยนะ ก็ใส่ไปนะคะไม่คิดมากของฟรีหมุนเล่นกันหน่อย หมุนดูว่ามันจะได้สักกี่หมุนนะ จะไปตกดำที่หมุนไหน หรือจะได้ตันนะคะยังไงลูก ได้อยู่คูณ14ไป ยังไงลูก ค่ะก็อย่างนั้นแล้วค่ะท่านผู้ชม ของฟรีก็คือของฟรีนะคะทุกครั้งที่ได้ของฟรีก็อย่าเสี่ยงหมุนกันแล้วกันเนาะ มันมา8คูณ8ก็8คูณ8กันไป ปรับเบ็ดกันมาที่40นะคะ ยังไงลูก ยังไงลูก ไว้เบ็ด40เงียบจังเลย เสร็จแล้วหมดแล้วนะคะจำหน้าไว้หน้าสิงโตกับหน้าข้างคก สีทองนะอยู่เนี่ย เราซื้อเข้าหน้านี้ ไปลูกได้อยู่คูณ10มาค่ะสวย12ต้องมาแล้วไหมยังไง ไหลๆไปค่ะ14ว่ายังไงลูกไอ้เฉยโอ้ยสบาย ลื่นปรืดลื่นปรืด นี่ ขอสักนิดนึงขอสักนิดนึงคูณ10ลูก เมื่อกี้ข้างบนเราไปไม่ถึง12ไหมไปไม่ถึง10เนาะ ก็ไม่โลภมากนะคะอ๋อได้ยู่ดอกแรกก็1904เลยค่ะจากพีดีเมย์โอ้ย แม่อีก96ก็ทุนคืนแล้วนะ ไล่ๆพี่ลูก คลิปนี้จะว่องไวหรือเปล่านะคะกำไรที่ได้ ไปลูกไป อีก9หมุนนะคะกับคูณ14จ่ายง่ายขนาดนี้ยังไงลูกก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะ ค่ะ ยิ่งมั่นใจเท่าไหร่ยิ่งไม่จ่ายนี่อยู่นะ <laughs> แม่ ได้อยู่ค่ะดอกว้ายเธอ ตุ้มตาม ว่าไม่คิดว่ามันจะได้เยอะอ่ะดอกเมื่อกี้7,100นะ ไหลๆไปค่ะ โอ้ยสมพรปากที่รักน่าจะจบเร็ว วิบวับเลยอยู่8064นะคะดอกเมื่อกี้รวมมา2ดอกไหม ผสมผสานกันและดอกใดดอกใหญ่ดอกนึงเนาะ โอ้ยแตกหมื่นแบบว่องไวมากเลย ยังไงลูกมีแถมไหม เธอมันไวไปอ่ะ มันไวจังเลย โอ้ลำบากลำบากคนทำคลิปนะ คือเล่นไปด้วยพากไปด้วยแล้วเวลามันแป๊บเดียวเองอ่ะ วันนี้แปะเข้าดีนะคะกับช่วง lucky นะ lucky ที่แจ้งเนาะ โอเคอยู่ โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคล่ะ ไหนๆเราก็มาทำคลิปนะคะเดี๋ยวก็ขอเหล่ากันอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกัน เนาะคลิปมันจะได้ยาวอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ดูว่าคือถ้าขาดทุนอีกสักไม้ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เนาะ ก็มันได้มาเยอะแล้วก็เธอ แตกหมื่นเลยนะคะแตกหมื่นตั้งแต่ไม้แรกเลยนะ ที่เราซื้อนะไม่เกี่ยวกับของฟรี ความมั่นใจมาแล้วนะคะ ก็ยังว่าแหละ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไปลูกขออีกหนึ่งไม้ยังไง โอ้ยตกแต่4กล่องว่ะขี้เกียจรอนะ มันช้า ไปหมุนกันแบบสบายใจนะคะทุนมาแล้วกำไรมาแล้วหมุนกันไปแบบเรื่อยๆยังไงลูกให้ได้อยู่ วิบวับค่ะ10ต้องมาแล้วไหมข้างบนโอ้ยใสๆ12ว่ายังไงลูกอู้ยเปียดไม่พ้น12สักทีนะ ตกดำกันไปตามสภาพค่ะ ดิชูมันเหนียวโอ้ยประธานรอบนี้144ป้าบเคต่อสวยค่ะลูกยังไง โอ้แม่ป้าบูไม่มานะ <laughs> อีกหนึ่งไม้นี่ค่ะไหลๆ ข้างล่างมันไม่ตกอะเธอมันตกแต่ข้างบน ยังไงลูกว้ายสวยค่ะ ไป ยังไงลูก ยี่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 รอดตัวไปโก14มา16ต้องมาแล้วไหม โอเควิบวับว่องไว รุ่งกริ้งรุ่งกริ้ง ว่าจะไม่เสี่ยงนะแต่ก็สักนิดนึงเหอะ ค่ะ18ลูก ว้าว เอาจะเชยเย่ <laughs> เอฟเฟกต์ไม่มีนะเสียงนี้นะ รอชมผลงานค่ะ โอ้ยตายแล้วยังไงลูก ประทัดน่าจะมานะ ประทัดลูกขอ โอ้ยอย่าเปลี่ยนประทัด ประทัดไม่ตกนะอยู่นะ ก็แลกมาแล้วนะครับ2160ทุนเราคืนมาแล้วนะทุกคน ไปกันต่อเลยค่ะได้อยู่ยังไง อีกสักนิดนึง ไหนขอตัวแบบโอ้ย10ไม่มา ขอหน่อยขอหน่อย ยังไงลูก โอ้แม่ปลาบัวให้สมพรปากค่ะดอกนี้27ยังไงลูก ตุ้มตาม วิฟับไปก่อนเลยค่ะ1ดอก อีก2หมุนว่ายังไงโอ้ยดอกนี้1728ยังไงลูกอีกนิดนึงวายชักมา3ตัวยังไงคะเอได้แน่นอนแล้วนะ scatter ยังไงลูกยังไง เอ้ย2268ยังไงลูกอีกสักนิดนึงมีแถมไหม อึสอึสอึส โอ้ยเปลี่ยนหมดแล้ว แตกหมื่นกันอีกแล้วค่ะทุกคน4572นะคะรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์หมุนสุดท้ายยังไงเอ่ย ไม่มีแถมแล้วนะคะ เงินรางวัลรวม10944เราซื้อไป 2,000 นะอยู่ ยอดรวมตอนนี้น่าจะอยู่ที่18,000นะเมื่อกี้สังเกตไอ้พอดีเลยค่ะ เราก็ควรจะหยุดพักและพักผ่อนนะคะ นานๆจะมาแปะนะอ่ะก็ lucky ให้กันอีกแล้วนะอยู่นะโอเคนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับอีเมลด้วยแล้วก็อย่าลืมเลยนะคะฝากกดติดตามทุกช่องทางของเจโซบางบ่อเนี่ยนะรวมไปถึงแฟนเพจ Facebook แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะมาด้วยเกมอะไรจะเป็นค่าย PP Joker หรือ PG มาด้วยทุนเท่าไหร่และช่วง lucky เวลาไหนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย